ยะถาหะเวปาตุภวันติธัมมา อาตาปิโนชายโตพรัมมนัสสะ อาทัสสะกังขาวปยันติสัพพา ยะโตปชานาติสเหตุธัมมัง ยะถาหะเวปาตุภวันติธัมมา อาตาปิโนชายโตพรัมมนัสสะ อาตาสกังขาวปยันติสัพพา ยะโตปะขยังปัจจยานังอเวที ยะถาหะเวปาตุภวันติธัมมา อาทาปิโนชายโตพรัมมนัสสะ วิทูปยังติทติมาลเสนัง สุโรวะโอภาสยมันตริคันติ เมื่อใดแลธรรมทั้งหลายคืออริยสัจสี่ย่อมปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ ด้วยสมถะและวิปัสสนา เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมหมดสิ้นไป เพราะมารู้สภาวธรรมของรูปนามคืออวิชชาตัณหาอุปาทานสังขารและกรรม อันเป็นเหตุให้ก่อทุกข์ทั้งปวงพร้อมทั้งเหตุปัจจัย เมื่อใดแลธรรมทั้งหลายคืออริยสัจสี่ย่อมปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ด้วยสมถะและวิปัสสนา เมื่อนั้นความสงสัยของพราหมณ์นั้นย่อมหมดสิ้นไป เพราะได้รู้สภาวธรรมของรูปนามคืออวิชชาตัณหาอุปาทานสังขารและกรรมอันเป็นเหตุให้ก่อทุกข์ทั้งปวงพร้อมทั้งเหตุปัจจัยได้สิ้นไปแล้ว เมื่อใดแลธรรมทั้งหลายคืออริยสัจสี่ย่อมปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ด้วยสมถะและวิปัสสนา เมื่อนั้นพราหมณ์นั้นได้กำจัดพญามารพร้อมทั้งเสนามารให้พินาศไปเสีย ย่อมทำจิตของตนให้ตั้งมั่นอยู่ด้วยการรู้แจ้งตามความเป็นจริง ประดุจดังพระอาทิตย์อุทัยกำจัดความมืดมนอนธการให้พินาศไปเสีย ทำท้องฟ้าให้สว่างไสวด้วยรัศมีของตนฉะนั้น